สวัสดีค่ะ
หนูมี
นะคะ
วง BTS กับพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นไอดอลค่ะ
ตามนี้นะคะ
หนูอยากจะไป
แต่เราจะใกล้
ยืนบน stage ที่เกาหลีเหมือนพี่เขาอะค่ะ
นะคะเริ่มเนาะ นะคะตอนนี้ค่ะก็ขอได้แต่กันเนาะ นะคะใครเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืม นะคะใครที่เห็นก็กดไลค์ด้วยนะคะ ใครที่เสียก็มา มาทีวีรัวเลย นะคะ
โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้นี้โอ้โหน้องเต้นแรงมากคือแบบแล้วใส่แมสก่อน ก่อนใส่แมสเดี๋ยวให้หายใจก่อนสองเฮือกหนึ่งเฮือก สองเฮือกหายใจซะ
โอ้โห เห็นดีกรีการเต้นแบบนี้แล้วต้องมีครูฝีมือดีแน่นอน แต่ว่าจะเป็นใครนั้นต้องติดตามชมช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
Two two three นั่งเก้าอี้ครึ่งหนึ่งไปแล้ว and
แล้วกลับมาที่เปลี่ยนขา
two and two
ใครก็จะกดให้ไปนะคะ นี่คืออาชีพ
ท้าพิสูจน์ Challenge
ครู ดังนะคะอาชีพ ครูดังนะแล้วก็อาชีพ
เตือนเหงือกไม่ดี
ครูเต้นนะคะ ที่
ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสูตรพิเศษมีพลังเกลือมิเนอรัล
อาชีพข่าวนะคะเดี๋ยวเราจะอาชีพ นี้ก่อนเนาะแล้วก็
67% ช่วยขจัดคราบพลักสะสมสาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดีใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล 67%
อาชีพครูเต้นครูดังนี้นะคะนี่คือ ครูสอนรำ ที่ อาชีพนะคะ ก็มี ที่นักข่าวนะคะ ก็เดี๋ยว
วันนี้มีคนรอผมกินข้าวเย็นอยู่
เราก็คืออาชีพครูดังก่อนนะคะ
คนที่ใส่ใจให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษ
แล้วเดี๋ยวก็เขาไปพบกันนะคะ
กับรสชาติที่บอกว่านี่แหละมื้อเย็นบ้านผม
ข่าวนะ สักครู่
ครบรสชาติทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
ใครเห็นหน้าไหม ก็
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
ให้เห็นก็จะไลนะคะ
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 มกราคมนี้
ให้ความหอมละมุนจากกลิ่นดอกลาเวนเดอร์พา
ให้เห็นไปได้นะคะ ไปไปไป
ลอยสู่ท้องทุ่งอันงดงามของ
ให้เสียเป็นไรนะคะให้เสียคืออะไรเนาะ
ห้องนอน เติมบรรยากาศความหอมจาก Ambi Pur Mini Fresh สร้างความหอมได้ทุกที่
คู่
Clean Like a Girl แก๊ปที่หน้ากากด้วยใหม่
ใครเข้ามานะคะ
รูปทรงสามมิติ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
360 องศา ช่วยกันฝุ่น PM 2.5 และอนุภาคขนาดเล็ก
ใครเข้ามาแล้ว
หน้ากาก 3D ไม่มีแก๊ป
Unisharp 3D Mask
โอเค
โอปอไม่กินเผ็ดไปเดทกับผู้ชายดันเป็นอาหารใต้ไม่รู้ได้ไงว่าไม่กินเผ็ด
ดูก่อน
บ้านผมเป็นคนใต้กินเผ็ดทั้งบ้าน เขาไม่ทานเผ็ดมันมีเมนูอีกตั้งเยอะแยะมากมายที่ไม่เผ็ดได้กินด้วยกัน
ใครแต่งไม่ใช่เลยคะเนี่ย แต่ใช่คะตอนนี้
เสาร์นี้มาผ่าดวงชะตา 12 ราศีจากหมอดูตัวพ่อของเมืองไทย
ใช่คะ แต่ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
หมอช้างทศพรศรีตุลา
แต่ได้นะอาชีพ
ดูทีวีกด 3. ดูมือถือกด3 plus
ปังรับปี 2565 กับทัพละครใหม่ พวกเราต้องไม่จบแค่นี้นะพ่อการจะทำให้ทุกคนที่เคยทำกับเราต้องเสียใจ
พร้อมเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะหนูทำบอลนะคะ ก็เกมวันนี้ถอดนะคะ หนูนะคะได้ซ่อนในนานนี้นะคะ เป็นนาน
ใช้
ขอดูเลยค่ะนะคะพิธีกรนะคะ ก็เริ่มซ่อนอันนี้นะคะ ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดินทางบ้านที่ทำมาค่ะสวัสดีค่ะ นะคะเราจะแบบออนไลน์นะคะ
ไม่ยอมตาย
บางคิวก็ออนไลน์เหมือนกันค่ะ
แล้วนี่คุณเป็นใคร
ก็คือเราเต้นแบบออนไลน์เราก็ทำออนไลน์ไปเลยนะคะ
ไม่โดน
มาแล้วนะคะ
สาว
เราจะมีคำถามนะคะ ก่อนที่จะถามเนาะไปพบกับชุดกันเลยเนาะ
เนี่ย
นะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะกับชุดกันเลยเนาะ
ไฮยา 3X Filler ผิวดูอิ่มฟู
โอเคค่ะ
รู้สึกริ้วรอยดูลดเลือน ลดโอกาสเกิดริ้วรอย